ขับขี่ต้องระวังถนนธนะรัชต์เขาใหญ่ทั้งทางโค้งลาดชันปริมาณรถหนาแน่นทางร่วมทางแยกหลายจุดการขับขี่ด้วยความเร็วสูงมักง่ายย้อนศรและกลับรถในที่ห้ามกลับ ถนนธนะรัชต์เขาใหญ่หรือทางหลวงหมายเลข สองศูนย์เก้าศูนย์ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานับเป็นถนนสายหลักที่นักท่องเที่ยวใช้เดินทางขึ้นสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งโดยปริมาณรถที่หนาแน่นโดยเฉพาะช่วงฤดูท่องเที่ยวถนนเส้นนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งเมื่อทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ตรวจสอบยิ่งได้ทราบถึงสาเหตุของอุบัติเหตุว่าเกิดจากผู้ขับขี่ใช้ความเร็วสูงแม้ต้องผ่านทางโค้งลาดชันหลายช่วงการผ่านเข้าเขตชุมชนที่มีทางร่วมทางแยกและรถเข้าออกหลายจุดรวมถึงไม่มีเกาะกลางถนนทำให้ผู้ขับขี่บางรายมักง่ายย้อนศรและกลับรถทันทีโดยไม่สนใจ นายสุภชัยสังฆธรรมอาสาร่วมด้วยโคราชหนึ่งสองสามปากช่องให้ข้อมูลว่านอกจากทางโค้งลาดชันในช่วงกิโลเมตรที่สองและกิโลเมตรที่เก้ายังเป็นจุดอันตรายเพราะรถที่เข้าออกศูนย์การค้าและปั๊มน้ำมันจะไม่ระมัดระวัง
ส่วนมากเนี่ยเส้นทางลักษณะตั้งแต่ปากช่องเขาใหญ่เนี่ยจะเป็นทางโค้งซะส่วนมาก ก็อยากฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ใช้เส้นทางโดยระมัดระวัง อย่างเส้นทางหลักเนี่ยหน้าแมคโคร กมที่สอง กมที่เจ็ดบริเวณ ด้านซ้ายมือจะเป็นทางลงมปตทนะฮะช่วงกมเก้า
ขณะที่นายอาสามพินพงศ์โรจนบุรานนท์ผู้ใหญ่บ้านโป่งประทุนตำบลปากช่องยืนยันว่าถนนสายนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจริงซึ่งแต่ละครั้งจะเป็นเหตุที่รุนแรง
ครับเนื่องจากถนนธนะรัชต์ช่วงกิโลสองกิโลเมตรที่สี่เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงทางตรงทางตรงยาว แล้วก็ สภาพถนนเนี่ยเป็นเนินลาดชันรถใช้ความเร็วกันมาก และไม่มีเกาะกลางถนน ค่อนข้างบ่อยมากครับเดือนหนึ่งบางครั้งถึงสองครั้ง แล้วการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างจะมีความสูญเสียที่มาก
เมื่อสอบถามไปที่นายภูวนาถคงกำเนิดหัวหน้าหมวดทางหลวงที่สองถึงแนวทางเพิ่มความปลอดภัยทราบข้อมูลว่าทางหลวงจะจัดทำป้ายแจ้งเตือนป้ายควบคุมความเร็วส่วนอนาคตจะจัดทำ rumble strip และสัญญาณไฟกระพริบเพื่อแจ้งเตือน ทราบแบบนี้แล้วผู้ขับขี่ที่ใช้เส้นทางถนนธนะรัชต์เขาใหญ่ต้องไม่ประมาทและใช้ความระมัดระวังให้มากที่สำคัญหากประสบเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือรีบแจ้งมาได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทรหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด